เปิดภาพแรกม้าอรนภา หลังยุติงานพิธีกรทุกรายการ ก้มหน้าก้มตาช่วยคุณแม่ หลังจากพิธีกรคนดังอย่างม้าอรนภานะครับออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนักเรียนและนักศึกษา ที่แสดงออกทางการเมืองเชิงสัญลักษณ์ด้วยการชูสามนิ้ว รวมถึงผูกโบขาวด้วยข้อความที่รุนแรงจนกลายเป็นเรื่องราวดราม่าในโลกโซเชียล ถึงขั้นม้าอรนภานั้นประกาศยุติบทบาทพิธีกรของตัวเองทุกรายการ เช่นเดียวกันกับเหมียวปวันรัตน์พิธีกรรายการดังก็ประกาศยุติหน้าที่พิธีกรด้วยเช่นกันหลังโดนโซเชียลกดดันทุกที่ทุกทาง ส่วนชีวิตของม้าอรนภาในตอนนี้ล่าสุดนั้นครับเพจห่อหมกคุณแม่ม้าอรนภาโพสต์ภาพล่าสุดของม้าอรนภาขณะไปช่วยคุณแม่วัย เก้าสิบห้า ปีทำห่อหมกขายที่บ้าน โดยพบมียอดสั่งซื้อเต็มจนทำไม่ทันกันเลยทีเดียวโดยเพจนั้นได้ลงภาพและแคปชั่นว่าปั่นออเดอร์ส่งเชียงใหม่นำส่งทันที่งานบริการทีต้องใส่ใจคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ